มา ไม่ได้ให้ FC เห็นเลยนะคะสิ เพราะว่า ตั้งครัวแบบนี้มันจะไม่มองเห็นเท่าไหร่ นี่นะคะสิเห็นแบบนี้ก็พอแล้วเนาะ รอบทั้งวันหรือเปล่านะคะสิ ดีนะไม่มีเสื้อผ้าตากตั้งแต่ ซักตั้งแต่วันนั้น พริกแกงนะคะสิ เราก็จะผัดพริกแกงให้หอม กินด้วยเรากินด้วยแล้วใส่บาตรใส่ไอ้ ไปไหว้ศาลพระพรหมด้วย เหมือนบ้านป้าท้ายบ้านกรุงเทพเหมือนกัน ลูกสาวจะไม่ซื้อหมู เป็นก้อนมานะจะกินแต่หมูสับหมูสับ ใส่ใบมะกรูดที่ซอยไว้นะคะ ใบมะกรูดที่ซอยไว้ เดี๋ยวเราใส่น้ำนิดนึงน้ำมัน แห้ง ปรุงรสไปด้วย ผงนัว ผงนัว ขาดไม่ได้คือน้ำตาลทรายผัดตัว สอง ให้อ่อนๆ ตามด้วยถั่วนะคะ ผัดแห้งๆนะคะพี่เราไม่ได้ผัดน้ำ ตามมาด้วยอะไรรู้ป่ะ น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยเราจะใส่ตอนที่ เราจะเอาออก ผัดเท่าไหร่น้ำก็ยังแห้งอยู่นะ ถั่วยังไม่สุกดี นี่นะคะ อ่ะเอากระเป๋าไปไหนอ่ะ โทรศัพท์ไปเก็บที่รถ นี่นะคะสิ